น้ำค่อนข้างที่จะ ลึกนะครับผม น้ำจากหลายเนาะลุงเนาะ
ฮะ
น้ำหลายเนาะครับจนวิดวิดแท็กอ่ะ
ไปรถมันบ่ล่มนะมันไปรถเลย
น้ำมันไหล
เออมันหลาย เนาะรถเจ้า
<laughs> ท่วมท่วมมาแท็กน้ำเนาะโอ้ปกติมันครึ่งนั่นน่ะ
มันบ่ล่มไปรถมันจะเป็นหยัง
ครับ
มันบ่ล่ม หน้าเขาไม่ได้ได้นั้น
เอาเข้าไปปล่อยออกก็
รถไถซื้อไหมมื้อนี้
แม่นครับ
เท่าใดฮะ ซื้อเงินสดบ่
เท่าไหร่
โอเคกูเลยเนาะ
เจ็ดเจ็ดกว่าเกือบแปด
ว่าบอก
ประมาณนี้แหละผมไม่รู้ว่าชัดเจนเท่าไหร่ครับ
มันบอกเกี่ยวไปเมื่อรถ
เกี่ยวเพิ่นเกี่ยวอยู่ครับ น้ำมันไหลมันท่วมแพ็คปกติมันครึ่งหนึ่งเด้ น้ำนี่ก็เพิ่นเลี้ยงป่าบ่ออกหมดแล้วนี่เลี้ยงป่านี่เนาะเลี้ยงป่านี่ออกหมดแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวไปทำงานอยู่ไหน
ผมอยู่กาฬสินธุ์นี่
เฮ็ดงานเนี่ย
นี่งานบริษัทนะครับ
มาดู
น้ำลึก จักสิปล่อยไปทางไหนเนาะน้ำก็ได้เนาะสู้ไปจักสิสู้ไปทางไหนนะ ที่จริงปล่อยน้ำออกก็สิเกี่ยวง่ายกว่านี้อยู่
เออ
จากเครื่องหนึ่งก็ได้
มันบ่มีดอนโป้ยไปเลยไปเรียก
แม่นปล่อยทางนั้นมันก็มีน้ำมันก็ตึงกัน
เอาไปเรียก
อืมครับ
โอ้ยไปรถมันบ่ล่ม บ่ล่มเนี่ยมันล่มมันอย่างนั้นแล้วมันหน้าบ่ได้ลุกลงมือ
อ๋อ น้ำพี่น้องโอ้ย ผักบุ้งถ้าปล่อยปลาเนี่ยไปเมดครับนี่ มาครับงานที่สองของปีสองห้าหกหกได้ครับนี่ ถ่ายอยู่ จังหวัดนครพนมครับอำเภอนาแก่บ้านเฮาครับ อ๋อน้ำครับพี่น้องผม จัดได้คูโบต้านะครับผม ถ้าสูบน้ำออกหรือปล่อยน้ำออกกันมากับสติดฝั่งนี้เอง ฝั่งนั้นก็เป็นน่าจะเป็นมันบ่นะ อ๋อน้ำค่อนข้างที่จะไหลพี่น้อง ภารกิจวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม บนไหนคนเกี่ยว อ่าโทษทีครับบนไหนรถเกี่ยวบ่ฮอดเนาะครับก็ คนก็เข้าไปเกี่ยวได้ครับทีมงานพวกผมนี่ครับนี่ บ่ได้ปล่อยไว้ได้ครับจะบ่ได้บอกไอ้ลูกค้าได้โอ้รถเข้าบ่ถึงบ่ได้เกี่ยวนะครับ ก็คือคนจะเข้าไปเกี่ยวครับ บริการดุจญาติมิตรครับพี่น้องแต่คิดตังค์ครับ <laughs> นะครับผม ตีเพื่อก่อครับพี่น้องบ่แม่นยอเพื่อทำลายเนาะครับ นี่ครับ งานที่สอง ผู้ใดจะให้ไปรีวิวรถเด้อครับเด้อแต่งอู่ใดดังๆอู่ใดแต่งๆเด็ดๆกะ เกี่ยวแบบวันหนึ่งได้หลายๆไร่นะครับ กะแจ้งมาครับผมจะไปถ่ายผมจะไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันแม่นบ่นะครับ นะครับ แจ้งมาครับ พี่น้องเนาะครับท่านใดมีรถรถเกี่ยวรถไถแต่งนะครับ หรือว่ามีแบบ ออปชันพิเศษนะครับหรือว่าจุดเด่นนะครับ หรือว่าอู่นะครับ จะให้ไปรีวิวนะครับว่าโอ้แต่งอันนี้จากอู่นี้แล้วมันแรงมันเป็นแบบนี้ได้ นะครับแจ้งมาครับก็จะได้ไปทำการถ่ายทำเนาะแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำเฮานะครับว่าโอ้มันเป็นจริงอย่างที่เพิ่นเว้าอยู่บ่เนาะนะครับก็แจ้งมาเนาะครับ คันนี้เกี่ยวกับมือหนึ่งก็ประมาณยี่สิบไร่ครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่หน้าเกี่ยวนะครับพี่น้อง นี่ก็ได้ เกี่ยวกับประมาณนี้แหละครับบ่ได้บ่ได้ขับเร็วบ่ได้อย่างไรค่อยเกี่ยวไปครับ เนาะคลิปนี้ก็อาจจะฝากไว้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ อยากให้ไปรีวิวการแต่งรถหรือว่าอยากให้ไปรีวิวรถให้นะครับก็ แจ้งเข้ามานะครับผม เนาะก็บ่ได้คิด ค่าใช้จ่ายอย่างดอกนะครับผมก็มาถ่ายลงช่องผมนะครับหรือว่า มีคลิปวิดีโอนะครับอยากให้ผม อ่าฝากลง โซเชียลให้แน่ฝากลง YouTube ให้แน่ก็ทักมานะครับอันนี้ผมบ่มีค่าใช้จ่ายให้ได้ครับ <laughs> เอาฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ